สวัสดีค่ะ ฟินจิ้นติ่งวาย คลิปนี้แอดจะมาบอกประวัติข้อมูลของนักแสดงหนุ่มเฉิงอี้กันนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เฉิงอี้มีชื่อจริงว่า ฟู่ชื่อฉี เกิดวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 1990 ส่วนสูง 181 เซน ปัจจุบันอายุ 31 แล้ว แต่คือหน้าเด็กมาก จบการศึกษาจาก จงยางซี่จี้เสวียน เป็นแหล่งผลิตดาราชั้นนำของจีนเลยก็ว่าได้ และมีค่าเทอมมหาโหดอีกด้วย ถึงจะจบสายตรงด้านการแสดง แต่หนุ่มคนนี้ยังมีฝีมือในด้านร้องเพลงอีกด้วย เฉิงอี้เป็นคนชอบท่องเที่ยวและยังมีงานอดิเรก คือการออกกำลังกายปั้นหุ่นล่ำๆ นอกจากนี้เฉิงอี้ยังหลงใหลในความน่ารักของน้องหมาทุกสายพันธุ์ หรือจะเรียกว่าสมาชิกพรรคคนรักหมา ใน Weibo หนุ่มเฉิงอี้เขามักจะโพสต์ภาพน้องหมาเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาตัวเล็กน่ารัก ไปจนถึงน้องหมาตัวโตหนุ่มคนนี้เขาชอบมาก และความชอบอีกอย่างหนึ่งของเฉิงอี้คงจะหนีไม่พ้นการเล่นบาส แต่ที่จริงแล้วตัวตนของเฉิงอี้นั้นเป็นคนสนุกสนานเฮฮาอารมณ์ดี แม้แต่สนามบาสเขาก็ยังวาดลวดลายออกสเต็ปแดนซ์เรียกเสียงหัวเราะจากแฟนๆได้ ผลงานที่ไม่ควรพลาดและน่าติดตามของเฉิงอี้หนุ่มคนนี้นะคะ ผลงานที่ 1 คือ จูเซียนกระบี่เทพสังหารปี 2016 เป็นซีรีส์กำลังภายในย้อนยุค ผสมผสานกับความแฟนตาซีจากค่ายเทนเซ็นที่มีการดัดแปลงเป็นทั้งเวอร์ชั่นหนังและซีรีส์ โดยมีนักแสดงนำชื่อดังหลายท่าน อาทิ หลี่อี้เฟิง จ้าวลี่อิง และหยางจื้อ เรื่องนี้เฉิงอี้รับบทนำของเรื่องเป็นเพื่อนสนิทของพระเอก ผลงานที่ 2 จูเซียนกระบี่เทพสังหารภาค 2 ปี 2016 เรื่องนี้เป็นภาคต่อของจูเซียนกระบี่เทพสังหารจำนวน 18 ตอน และคอนเฟิร์มเป็นที่แน่นอนแล้วว่าพี่เฉิงอี้จะเข้าร่วมแสดงในภาคที่ 3 ด้วย คาดว่าจะได้ยลชมภาคที่ 3 ในปี 2021 ผลงานที่ 3 คือบันทึกจอมโจรแห่งสุสาน เป็นซีรีส์แนวนักคำทองล่าสมบัติในสุสาน มีทั้งเรื่องราวอาถรรพ์และฉากต่อสู้ระทึกขวัญจำนวน 40 ตอนจากบ้านเทนเซิน โดยเฉิงอี้เข้าร่วมแสดงในฐานะนักแสดงนำของเรื่อง ร่วมกับนักแสดงชื่อดังอีก 3 ท่าน อาทิโฮหมิงฮ่าวรับบทนายน้อยอูเสีย จางป๋อวี่ รับบทพังจื้อ และหลี่ม่านรับบทอาหนิง ส่วนพี่เฉิงอี้ของเรารับบทเป็นเซียวเกอร์หรือจางชีหลิง ผลงานที่ 4 คือบทผนึกหัวใจหวนรัก เรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้พี่เฉิงอี้เป็นที่รู้จัก และฮอตระเบิดระเบ้อเลยก็ว่าได้ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีย้อนยุค จากค่ายโยกุจำนวน 59 ตอน ส่วนลิขสิทธิ์ซับไทยภาคไทยตกไปเป็นของ WeTV เรื่องราววุ่นวายในยุทธภพเกิดขึ้นมากมายจากการสร้างความปั่นป่วนของพรรคมารเทียนสี่ พวกมันออกตามหาจิตวิญญาณของโม่ชาชิง ที่ลงมาจุติยังโลกมนุษย์ เพื่อต้องการปลุกให้โม่ชาชิงตื่นขึ้นอีกครั้งและมุ่งหวังให้นางนำทัพมารเข้าบุกขยี้สวงสวรรค์ให้ราบเป็นหน้ากอง มีนักแสดงนำอาทิ ชู่แสนจี้ รับบทหยวนปิงเหยียน วี่ชื่อฟง รับบทโดยเฉิงอี้ ผลงานที่ 5 คือคำสัตย์เมืองฉางอัน เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคชิงอำนาจจากค่ายเทนเซ็นจำนวน 56 ตอน บอกเล่าเรื่องราวชีวิตสุดแสนจะอาภัพขององค์ชายเก้า และตอนนี้ผลงานล่าสุดของเฉิงอี้ที่กำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำคือซีรีส์อวลกลิ่นละอองรัก เป็นซีรีส์พีเรียดจีนแนวเทพเซียนเรื่องใหม่ โดยเนื้อเรื่องหลักดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกันของนักเขียนจีน นามปากกาว่าซูโม่ บอกเล่าเรื่องราวความรักปนแค้น ที่ผกผันมาตั้งแต่อดีตชาติของถังโจหรืออิงย่วน เทพแห่งสงครามและเหยียนตั้น เทพเซียนสาวผู้มีความสามารถในการรักษา นักแสดงนำคือเฉิงอี้ พระเอกของซีรีส์ปลดผนึกหัวใจหวนรัก ที่ในซีรีส์อวลกลิ่นละอองรักมารับบทเป็นถังโจ และหยางจื้อ นางเอกสาวระดับแนวหน้าของวงการ เจ้าของบทบาทนางเอกจากซีรีส์ดัง มธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง ซึ่งในซีรีส์อวลกลิ่นละอองรัก มารับบทเป็นเหยียนตั้น หากใครที่อดใจไม่ไหวหรือมีแววอยากเตรียมตัวรอชมกันล่วงหน้าแล้วก็ ต้นฉบับเวอร์ชั่นนิยายของอวลกลิ่นละอองรัก ทางสำนักพิมพ์แจ่มใสของบ้านเรา ได้มีการซื้อลิขสิทธิ์มาแปลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีขนาดความยาวเพียง 2 เล่มจบเท่านั้นเอง สามารถไปหาซื้อกันได้จ้ะ